สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนู หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง ถ้ายังไงก็ฝากชาวราศีธนูนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงนะคะสำหรับรายละเอียดการแบ่งราศีอยู่ที่ description box ข้างล่างสามารถไปดูได้เลย เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ราศีธนูคนมีแฟนมีคนคุยก่อนสำหรับคนโสดจะอยู่ใน part หลัง แม่หมอจะปัก timestamp ไว้ให้คนโสดนะคะ คุณสามารถไปแตะที่เวลาตัวเลขสีน้ำเงินเพื่อข้ามไปฟังใน part ของคนโสดได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้โอเค มาดูกันนะ ครึ่งหลังนี้ความรักความสัมพันธ์คนมีแฟนมีคนคุยธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง ที่ผ่านมาน่าจะมีปัญหากันใช่ไหม ธนูนะคะ น่าจะมีปัญหากันทะเลาะหรือบางทีมันอาจจะมีหลายเรื่องที่เข้ามานะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบท้อเหมือนกันนะในความสัมพันธ์ คุณอยากจะ เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะ เขาคนนั้นอาจจะสร้างเรื่องสร้างราวไว้ให้คุณนะ เกิดประเด็นเรื่องราวของ ความหึงหวงได้ด้วย อาจจะไปเห็นภาพบาดตาบาดใจหรืออะไรใดๆก็ตามนะ ความหนักหน่วงเกี่ยวกับเรื่องความรัก มาถึงณจุดนี้มันยังหนักอึ้งสำหรับเราอยู่ แต่เราก็ยังคงปักใจอยู่กับคนนี้ เราไม่ถอยไปไหนนะคะ เรายัง อยากจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป เขาคนนั้นเนี่ยที่คุณเกี่ยวข้องอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรืออาจจะเป็นความรักที่ต่างวัย คนคนนั้นอาจจะถือแต้มที่เหนือกว่าคุณ เขาอาจจะเป็นคนหัวนอกหัวอินเตอร์ได้ด้วย นะคะ หรือดูแล้วมีอำนาจมากกว่าคุณ มีวุฒิภาวะที่เหนือกว่าคุณ เขากุมอำนาจทุกอย่างไว้นะ บางทีเขาอาจจะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้ เขาอาจจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ ไม่ค่อยได้ฟังความคิดเห็นเราเท่าไหร่ เขาทำอะไรที่เป็นไปตามใจเขานะ ถ้าเขาคิดว่าดีเขาจะทำนะ แล้วบางทีไม่ได้ถามเราเลยว่าดีจริงหรือไม่ดีจริงนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมั่นหน้ามั่นโหนกพอสมควรเนาะ โอเค ความรัก บางเรื่องเราทั้งสองคนอาจจะไม่ได้มีอะไรที่สื่อสารกันตรงไปตรงมา อาจจะมีบาดแผลที่อยู่ในใจ มีเรื่องราวที่ไม่พอใจ ซึ่งไม่ได้สื่อสารกัน ไม่ได้บอกกันนะคะ ไม่กล้าที่จะบอกด้วยนะ ยังปิดบัง ยังเก็บไว้ในใจนะ ยังบอกตัวเองว่าทนได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วบางคนอาจจะรู้สึกลังเลในความสัมพันธ์นะคะ ว่าตกลงจะเอายังไงดีนะ จะอยู่หรือจะไปอะไรยังไงนะ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกสับสนว่าคุณจะทำยังไงดี ทีนี้ ในไพ่ใบสรุปเองเนี่ย ความรักยังคงต้องแบกกันต่อไปนะคะ ต้องไปกันต่อนะคะ คุณกับเขาเนี่ยผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาก็อาจจะมีภาระหน้าที่ หรือมีความรับผิดชอบนะที่มีต่อกันหรือครอบครัวก็ได้นะหรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่หนักแล้วก็เหนื่อยมาตลอด ที่ผ่านมานะที่คบกับคนคนนี้นะแต่ก็เหมือนว่าคุณก็ยืนยันที่จะคบเขาต่อไปยังจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ต่อไปแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกคุณก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะยังพยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อไปอยู่ โอเคอ่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยตอนนี้เขารู้สึกหรือเขามองคุณว่าเป็นยังไงบ้างนะธนู ที่เขามองหรือเขารู้สึกกับเรานะคะเขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากหรือเปล่านะคิดมากไปนะฟุ้งซ่านเกินไปหรือเปล่านะหรือกังวลมากเกินไปได้ด้วยนะคะตรงนี้ แล้วในตัวของ ไพ่ใบนี้เขาก็มองว่าตัวคุณเป็นคนที่เขาปรารถนานะอาจจะเป็นคนในฝันของเขาก็ได้นะเป็นความรักที่เขาต้องการคุณอาจจะทำให้เขาหลงไหลได้ปลื้มเขาได้อยู่เสมอนะคะ แล้วเขาก็เห็นคุณเนี่ยที่เขารู้สึกเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องศึกษาดูใจกันอีกเยอะนะยังมีเรื่องที่จะต้องการสื่อสารหรือเรียนรู้ซึ่งกันและกันยังเปิดโอกาสให้ในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ยังคุยกันได้นะคะบางคนอาจจะอยู่ไกลกันอย่างที่บอกนะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยตัวคุณเองเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มีโปรเจกต์หรือตั้งใจทำงานหรือตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนก็ได้คุณเป็นคนที่มีไฟเสมอเนี่ยตรงนี้นะคะแล้วก็เหมือนว่าเขาก็อยากจะให้โอกาสในการที่จะพูดคุยสื่อสารหรือในหมวดของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็อยากที่จะ เริ่มต้นกันใหม่นะถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาเนี่ยทะเลาะกันอยู่นะคะยังมีเรื่องของการให้โอกาสยังมองถึงความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์อยู่นะ ต่อมานะคะ มาดูว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับธนูนะ The Devil The Star ค่ะ Six of Pentacles 6เหรียญเนาะ6เหรียญ เขาจะ action อะไรกับ ราศีธนูเขาจะทำให้คุณคลั่งไคล้หลงไหลเขามากขึ้นนะคุณอาจจะรู้สึกหึงหวงเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะเขาอาจจะมี moment ที่ดูร้ายๆดูเกรี้ยวกราดได้ด้วยเนาะ มองว่าเนี่ยเขาน่าจะปั่นป่วนพลังงานให้คุณเนี่ยคลั่งไคล้เขาเยอะขึ้นนะอยากได้ตัวเขา หัวปั่นกับเขาเยอะขึ้น The Star คุณกับเขาอาจจะมีการคุย กันในช่วงดึกนะคะ หรือบางทีอาจจะได้ไปดินเนอร์อะไรกันหรือเปล่าเนาะได้ใช้เวลาในโหมดของความโรแมนติกได้ด้วยเนาะ The Star นะคะ หรือบางทีคุณกับเขาจะทิ้งห่างกันหรอ มันไม่น่าจะใช่นะ อาจจะมีช่วงห่างแต่ก็ไม่หายไปจากกันนะคะ The Star นะ มองว่าน่าจะมาพูดอะไรหรือมาชวนเราไปอยู่ในบรรยากาศที่โรแมนติกนะคะ แล้วก็มีการ เมตตาต่อกันอยู่ ยังมีการหยิบยื่นในโหมดของความรักความสัมพันธ์ให้กันและกันอยู่นะคะ ตรงนี้ 6 เหรียญความใจดีเนาะ โอเค ก็มีแนวโน้มว่าจะมาทำให้เรา คลั่งไคล้คลั่งรักเขามากขึ้นนะคะ อาจจะชวนไปดินเนอร์ได้ด้วย มีของขวัญให้ได้ด้วยไหมได้ด้วยนะคะ รวมไปถึง เขาอาจจะทำให้คุณหึงหวงเขานะคะ หึงหวงเขาแล้วก็ให้ทำให้คุณเนี่ยต้องการเขาเยอะขึ้นด้วยเนาะ เพราะบางทีอาจจะมีช่วงที่เหมือนแบบ เว้นห่างนะคะ แล้วก็มองได้อีกอย่างหนึ่งก็คือคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะ บางทีมาทำให้เราเรียกร้องเขาเยอะ เป็นไปได้ ก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วกันเนาะ อย่างน้อยก็ยังมีน้ำใจ ยังมีความเมตตาต่อกัน ยังมีการหยิบยื่นให้กันอยู่นะคะ ทีนี้มาดูข้อความนะคะว่าตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ลองเปิดใจให้คนอื่นบ้าง สังงั้นต่อมานะคะ ชวนทะเลาะต่อมานะคะ ซินยอริต้า อันนี้ต้องไปฟังเพลงของชอนนะจ๊ะ ว่าความหมายอะไรยังไงนะคะ ก็ยั่วยวนนั่นแหละนะ ตรงนี้ก็อาจจะก็อย่างที่บอกนะ คุณอาจจะคบกับใครที่เขาทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ ดังนั้นเขาอาจจะมั่นหน้ามั่นโหนก แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองเยอะมากเป็นพิเศษนะ เหมือนแบบสร้างความหนักใจให้คุณตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน อ่ะ ทีนี้มาดูข้อความจากนางฟ้านะคะ นางฟ้ามีอะไรจะแนะนำหรือบอกชาวราศีธนูคนมีแฟนมีคนคุยบ้างครึ่งหลังนี้นะคะ มาดูกันนะ มีดอกทานตะวันด้วย มาดูสิ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ดูแลตัวเองทางร่างกายและจิตวิญญาณของคุณเปล่งปลั่งสุขภาพดี ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ดูแลทั้งร่างกายนะคะ กินอาหารบำรุงนะ บำรุงร่างกายเรา แล้วก็ดูแลสุขภาพจิต ของเราด้วยเนาะ สุขภาพจิต จิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่สำคัญ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะหดหู่อยู่หรือเปล่านะคะ ดูดอกทานตะวันสินะ ไม่ว่าแสงจะจ้าแค่ไหน เธอก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็ต้องเหมือนต้องมาปรับโหมดด้วยแหละ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักอะไรหรือเปล่านะคะ ร่างกายอาจจะขาดสารอาหารนะคะ ทำให้เรารู้สึกนอย รู้สึก มันไม่กระปี้กระเป๋าหรือบางคนอาจจะรู้สึกแบบทุกข์ใจอะไรอยู่หรือเปล่าทำให้เรื่องอาหารการกินมันผิดปกติไปทีนี้ร่างกายมันก็เลยยิ่งแย่นะคะจิตใจมันก็ดาวลงไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นก็ฝากให้ชาวราศีธนูคนมีแฟนมีคนคุยเนี่ยช่วยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตใจของเราด้วยนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเป็น บ่อพลังเนี่ยจุดกำเนิดของพลังงานที่ดีๆนะคะแล้วก็เป็นจุดกำเนิด ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหา คุณนะไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเรื่องราวดีๆที่จะมีเข้ามานะคะดังนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองเอาใจใส่ตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่าจาก10ไม้บางคนธนูเนี่ยอาจจะทำงานหนักนะคะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ชาวราศีธนูมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีธนูคนโสดนะความรักครึ่งหลังนี้จะเป็นยังไง 16 ถึง 31 ธันวาคม 2564 โอเคมาดูซิธนูคนโสดยังติดอยู่ในกับดักอะไรอยู่เนี่ยยัง move on ไม่ได้เลยเหรอ นะบางคนอาจจะเพิ่ง เลิกรากันมาหรือเปล่านะกับคนเก่านะคะเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะรวมไปถึงต่อให้เราเลิกมานานแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครนะคะ ความรู้สึกของคุณยังถูกดองไว้แบบนี้คือมันเหมือนแบบจริงๆคุณอาจจะพร้อมที่จะมีคนใหม่แล้วก็ได้แต่ความรู้สึกในใจของคุณเนี่ยมันเหมือนแบบยังแอบหวังยังแอบรอคนเก่าอยู่หรือเปล่า ยังไม่พร้อมที่จะออกไปจริงๆนะคะ นะแล้วก็ธนูบางคนอาจจะมีคนเข้ามาจีบแต่คุณก็ทำเหมือนแบบไม่สนใจไม่อยากเหมือนทำเหมือนว่าตัวเองเหมือนไม่มีใครเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆเราก็คงไม่ได้แบบไม่ได้มีใครเข้ามานะมันมีแต่เพียงแต่แบบเรา ไม่สนใจเราบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ช่วงนี้หรือว่าสถานการณ์ของความรักเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเรายังเยียวยาไม่เสร็จเลยนะคะเรายังไม่พร้อมที่จะมีคนใหม่นะคะใครเข้ามาจีบคุณก็เหมือน ทักต่อไปแล้วคุณก็ถอยกลับมาเนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนพอเขาก้าวเข้ามาคุณก็ถอยหนีนะพอเขาถอยหนีคุณก็ก้าวเข้าไปหรือแบบพอเหมือนมีคนมาคุยคุณก็ คุยนิดนึงแล้วคุณก็ไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคุยเหมือนมันเพราะว่าแบบเหมือนใจเรายังผูกพันอยู่กับคนเก่าหรือแบบสถานการณ์ความรู้สึกเราเนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะไปจริงๆนะคะยังแอบหวังแอบรออยู่นะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครบางคนอาจจะติดด้วยภาระอะไรก็ได้นะ ภาระในครอบครัวก็ได้นะ หรือภาระเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคุณอาจจะกำลังเสียสละเพื่อใครบางคนอยู่ก็เป็นไปได้นะณจุดนี้นะคะแล้วทีนี้ ในช่วงนี้ความรักที่มันมีเข้ามาบางทีมันก็เป็นเหมือนเรื่องจุกจิกหัวใจเนาะ คนที่เข้ามาก็ อย่างที่บอกว่าสถานการณ์เนี่ยบางทีทั้งตัวเราด้วยแหละตัวเราและตัวเขาเนี่ยบางทีก็นึกว่าอยากจะจีบอยากจะมีใครนะคะแต่สักพักก็ถอยออกไปเนี่ยนะคะมันเหมือนความสัมพันธ์ที่ยังมองอะไรยังไม่ชัดเจนนะยังต้องเห็นป่ะแสงเทียนนะคะมันยังมองอะไรยังไม่ชัดเจน แต่ก็ ยังไงเดียว แต่ก็พยายามที่จะมองอยู่นะแต่มันยังคลุมเครือเนาะยังไม่ชัดเจนมันอาจจะจุกจิกยุกยิกหัวใจอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะมีคนทายทักเข้ามาสะกิดหัวใจเรานะคะแต่ก็คงยังไม่ได้หัวใจคุณนะคะแล้วทีนี้คุณก็อาจจะแอบได้แต่แอบคิดนะแอบคิดลึกๆในใจเนี่ยมันรอใครที่คุณปรารถนาจริงๆเนี่ย บางคนแอบชอบใครอยู่ก็เป็นไปได้นะคะก็ยังแอบหวังยังแอบรอคนนั้นอยู่ต่อให้เนิ่นนานเท่าไหร่คุณก็ยังรอแต่คนนั้นนะคะคุณยังไม่เปิดใจให้ใครเนาะแล้วก็คนที่เลิกกันมาแล้วบางคนก็อาจจะยังรอคนเก่าอยู่ก็ได้นะทีนี้คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะจู่โจมเต็มที่ก็ไม่นะคะแต่ก็ยังมารบกวนจิตใจของเราบางทีใจเราก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายเหมือนกันนะในใจลึกๆก็อาจจะแอบชอบใครอยู่หรือรู้สึกดีก็ได้นะแต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกออกไปหรือยังรู้สึกถึงความไม่มั่นใจยังไม่ชัวร์ในความสัมพันธ์ นะประมาณนี้ ทีนี้ คนโสดที่ มีคนแอบชอบอยู่ในใจมาดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะเขามองคุณว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณเป็นคนที่เก่งนะ คุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่หลักแหลมนะคะคุณเป็นคนที่สู้ๆ <laughs> คุณเป็นคนที่มีกำแพงสูงเหมือนกันแล้วก็ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ต้องการแฟนหรือต้องการใครที่เป็นแบบที่สุดอะ คนที่เก่งนะ เนี่ยแล้วก็เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณจีบยากหรือเปล่านะมองแล้วน่าจะเป็นงานยากสำหรับเขาคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ห่างไกลกันนานๆเจอกันทีไม่ค่อยได้เจอกันหรือบางทีคุณอาจจะเคยเจอกันแล้วแล้วก็ห่างกันไปนะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่เคยเลิกกันไปแล้วก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่ มีฐานะที่ดีนะคะหรือว่าอยู่ในที่ที่แบบเหมือนมีเงินทองคึกคื้นอะไรประมาณนี้นะเต็มไปด้วยผู้คนหรือความมั่งคั่งอะไรที่เกิดขึ้นคุณอาจจะมีธุรกิจอะไรของคุณประมาณนี้นะคะ เขามองแบบนั้นนะมองว่าคุณเหมือนสมบูรณ์อะสมบูรณ์ perfect อะนะ ในเรื่องของฐานะการเงินหน้าที่การงานหรือความเป็นความอยู่ที่คุณเป็นอยู่ อ่ะทีนี้นะคะ มาดูว่าครึ่งหลังนี้คนที่ราศีธนูไปแอบชอบเขาจะ action อะไร สามถ้วยสามถ้วยนี่ก็มาบ่อยนะ หลายราศีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ Temperance เพิ่งจะเห็นนะ <laughs> แล้วก็ The Chariot นะคะ เขาจะต่อยอดในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการพูดคุยดีๆนะคะ เข้ามาพูดคุย เข้ามาลันลา เข้ามาต่อยอดในความสัมพันธ์ มีการกินเลี้ยง ชวนไปกินข้าวได้ไหมได้ด้วยเนาะ หรือถ้าเข้าเป็นแก๊งเป็น ก๊วนเป็นกลุ่ม หรือมีการ communication อะไรเนี่ย ติดต่อสื่อสารผ่านใน Facebook หรืออะไรใดๆเนี่ย บรรยากาศมันจะเป็นแบบ ครื้นเครงอะลงตัวเฮฮาปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะ feel ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มายกอุ้มชูคุณหรือเปล่านะ มองว่าน่าจะต่อยอดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ เป็นช่วงจังหวะที่คุณกับเขาอาจจะได้เรียนรู้อะไรกันมากขึ้น ปรับจูนกัน หรือรู้นิสัย ฟังนิสัย ฟังความคิดเห็นทัศนคติ ปรับจูนซึ่งกันและกันนะ Temperance แล้วก็บางครั้งอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ จะทำให้คุณรู้สึกลังเลในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะดูเหมือนแบบเขายังไม่ค่อยนิ่งนะคะ มองในตัว Temperance กับ The Chariot บางทีอาจจะทักทายเข้ามา พูดคุยสื่อสารนี่แหละ เรียนรู้ แล้วก็มีโอกาสมาหามาเจอได้ด้วยนะคะ ทักทายเข้ามาหรือมาหามาเจอกันตัวเป็นๆ ได้มีการพบปะ ได้มีการพูดคุยกันเยอะขึ้น นะตรงนี้ บางคนดีลกับคนไกลหรือเปล่านะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยก็คุยกันเยอะขึ้นนะคะ มีแนวโน้มว่าน่าจะได้เจอกันนะคะ บางทีอาจจะมีการ ได้เดินทาง รถอะไรอย่างเงี้ย ขบวนเดียวกันเนี่ย ในรถคันเดียวกันเนี่ยไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อความนะ ถ้า มาดูข้อความนะคะ จากคนที่เป็นคนของใจของชาวราศีธนูนะคะ ในอนาคต คนที่จะมาเป็นแฟนชาวราศีธนูในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ มาดูนิดหนึ่งนะคะว่า ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับราศีธนู เขาจะบอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ชาวราศีธนูแอบชอบอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณแล้ว หรืออาจจะยังไม่อยู่ก็ได้ หรือคุณอาจจะเคยรู้จักเขามาก่อน หรือไม่เคยรู้จักก็ได้นะคะ คนที่จะมาเป็นแฟนคุณในอนาคต เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร มาดูซิ ตอนนี้เขามีอะไรจะบอก ชวนทะเลาะ กลับมาได้ไหม คิดไปเอง สังงั้นนะคะเนี่ยคนโสดบางคนอาจจะดิวอยู่กับคนเก่าอยู่หรือเปล่านะเหมือนจะแบบ กลับมาคืนดีกันแล้วก็ถอยออกมาเนี่ยความสัมพันธ์ที่มันเหมือนไม่คืบหน้านะคะรวมไปถึงถ้าเป็นกับคนที่แอบชอบก็เหมือนแบบจะไปกันได้เหมือนจะคืบหน้ามันก็ก้าวๆย่ำๆถอยๆกันอยู่แบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ในส่วนของการนางฟ้านะคะมีอะไรจะบอกหรือแนะนำชาวราศีธนูนะคะในช่วงครึ่งหลังนี้คนโสดนะ ได้เป็นใบนี้ มาดูกันนะคะ เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้อารมณ์ของคุณหลุดพ้นจากสมการจิตใจของคุณจะ ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อต้องตัดสินใจอะไรเนี่ยให้ใช้ความรู้สึกของคุณเรื่องเซนส์เข้ามาเกี่ยวข้องและความรู้สึกของคุณนี่เป็นหลักนะคะไม่ต้องไปคิดสมการหรือหลักการเหตุผลอะไรให้วุ่นวายนะช่วงจังหวะนี้ ความรู้สึกของคุณเนี่ยสำคัญนะมีผลมากๆเลยนะคะคุณว่ายังไง The High Priestess เกิดขึ้นนะคะเซนส์และความรู้สึกของคุณเป็นตัวตัดสินในเรื่องราวนะบางอย่างอย่าไปคิดเยอะนะไม่ต้องไปเจ้าหลักการอะไรเยอะแยะนะคนโสดนะคะโอเคขอให้คนโสดธนูมีความสุขสมหวังในความรักไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ